ฉันจมโดยเธอไม่รู้ตัว จะเธอที่ไรก็จิตใจเต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา มันดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน ขอเสียงคนสวยหน่อย
ขอเสียงคนโสดหน่อยครับ คนไหนรู้ว่าตัวเองโสดขอเสียงหน่อย พอไม่ต้องแสดงขนาดนั้นรู้แล้ว ไม่ต้องกระโดดเลย เออ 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 เอาขอเสียงคนแก่แล้ว ยังมี
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หากเธอมีใจบอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย เออละนอ ให้คอยนานๆมันสงสารรู้ไหม ที่เธอทำเธอให้ฉันเองจะบ้า อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ มันดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสัก
เอาละครับอย่าไปนั่งครับอย่าไปนั่งครับนะคนสูงอายุมีของแถมครับใจเย็นๆครับ
เหนื่อยไหม สู้ไหม
หลังจากที่ท่านรับประทานอาหารเสร็จแล้วกินของหวานดีไหม นะเอาของหวานมาหน่อยของหวานมาหน่อยเอาตัดมาตัดมา ตัดเลยครับพี่เอาของหวานมากินหน่อยเอา ท่านพอจังหวัดสายนะครับสายนะครับโอ้ท่านพอจังหวัดด้านหลังสายนะครับตบมือแล้วนะครับโอ้ ของหวานครับของหวาน
ลอยจะเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโปรดคิดคำหนึ่ง บัวลอยก็เป็นชายหนุ่มตาเลลาลุเออเออดาดา ลูกลาแม่ไม่โซภาจิตใจลงมาดังสัญญาบัวลอย เป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนมาวี เป็นคนคุยยามเพื่อนอยู่ เป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโรยหายยามารักษาบรรเทา บัวลอยถึงวัยเกณฑ์ทหารที่คนพิการอย่างที่หนึ่งประเภทสองอาศัยราชชาติพี่น้องหัวใจข้าพ่อทหารอดทน เป็นคนหนักเอาเบาสู้ อุตส่าห์นะอดทน ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนทุกคน สุขไปตั้งใจ
อยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโปรดคิดคำหนึ่ง